สวัสดีครับผมช่างเป้นะครับผมก็วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเครื่อง A1502 นะครับ เป็น Macbook Pro Retina นะครับ 15 นิ้วนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมา สรุปให้ได้ฟังกันนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปนะครับผมแล้วก็เครื่องเนี่ยสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติไหมนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับผม ก็จะมี ตัว อุปกรณ์ต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว C ตัว R ตัว L นะครับตัว CPU นะครับตัว RAM นะครับแล้วก็ พอร์ตต่างๆนะครับ เครื่องที่ทำการซ่อมตัวนี้ไปนะครับก็จะไปเจอในส่วนของตัว ชุดไฟ 1.05 นะครับที่เป็นไฟ เลี้ยงตัว CPU นะครับก็คือชุดนี้นะครับ ที่เหมือนมีคราบน้ำลงมานะครับทำให้ตัว เครื่องเนี่ยไม่สามารถไปเปิดการทำงานของ CPU หรือว่าตัว HM ได้นะครับทำให้เครื่องเนี่ยมีอาการติดๆดับๆนะครับผม ตรงนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวไฟล์ BIOS นะครับเป็นการเขียนค่า BIOS เคลียร์มีใหม่ นะครับเพื่อที่ให้ตัวเครื่องเนี่ย เหมือนเป็นการเริ่มรีเซ็ตระบบใหม่นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัว IC ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวไฟล์ BIOS นะครับที่อยู่ภายในตัวเมนบอร์ดเนี่ยใหม่นะครับ พอทำการเปลี่ยนตัว ชิป IC ที่ทำการผลิตไฟตัว 1.05 โวลต์นะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะกลับมาสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับลูกค้าเขาเปลี่ยนลำโพงด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการเทสลำโพงด้วยนะครับ ตัวเสียงนะครับเปิดสูตรก็ เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ เสียงก็ออกเท่ากันนะครับทั้งซ้ายนะครับทั้งขวานะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่อง MacBook Pro A1502 นะครับมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับก็สามารถ ส่งให้ทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ส่งเข้าสำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับหรือว่าส่งตามสาขาอีก5สาขาก็ได้นะครับผมอยู่ตามห้างเลย นะครับ ส่วนสถานที่นะครับก็สามารถเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถขึ้นไปดูหน้าเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ